คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับ กับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 ตุลาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกมอุ่นเครื่องพรีซีซั่นครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ในเช้าวันเสาร์ การพบกันระหว่าง Minnesota Timberwolves ครับวันนี้เจอกับทางด้าน Philadelphia 76ers ครับ โดยโค้ชของ Minnesota Timberwolves ฤดูกาลนี้ยังคงเป็นคริสฟินช์เหมือนเดิมครับฤดูกาลที่แล้วทำผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยมครับ จะได้ดวลกับนิกเนิร์สครับซึ่งก็เป็นโค้ชในซีซั่นที่แล้วเช่นกันครับให้กับฟิลาเดลเฟีย ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานการอุ่นเครื่องเกมแรกของหมาป่ามินนิโซตา เอาชนะทางด้าน LA Lakers ไปได้แบบขาดลอย 124-107 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นครับ เป็นดาวรุ่งนะฮะอย่างโจสมินนอตครับมี 22 แต้ม 8 รีบาวด์ครับ ส่วนผู้เล่นตัวจริงครับของ Minnesota Timberwolves เป็นตัวใหม่อย่างดอนเต้ดิวิเซนโซซึ่งผลงานในวันนั้นของดอนเต้ดิวิเซนโซมีอยู่ 11 แต้มกับ 2 รีบาวด์และ 1 แอสซิสต์ครับ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วครับที่ทำให้เกมอุ่นเครื่องเกมนี้ครับหมาป่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนทางด้านฟิลาเดลเฟีย 76ers ครับก็มีเกมอุ่นเครื่อง 1 เกมเช่นกันครับก่อนมาดวลกับมินนิโซตาในวันนี้เจอกับทางด้านนิวซีแลนด์เบรกเกอร์สครับซึ่งในเกมนั้นครับฟิลาเดลเฟียเอาชนะไปได้แบบขาดลอยตามคาดครับ ฝีมือก็ถือว่าคนละเกรดกันครับ 139-84 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งฟิลาเดลเฟียเป็นตัวสำรองอย่างจาริดแม็กเคนครับ 15 แต้ม 7 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ส่วนเจ้าหนูไทริสแม็กซี่ครับ 15 แต้ม 1 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์และอันเดรดัมมอนครับ 11 แต้ม 7 รีบาวด์ ไปดูผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมพอยต์การ์ดฝั่งมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเป็นไมค์คอนลี่ ดวลกับไทริสแม็กซี่ครับตำแหน่งนี้ความสดคงต้องยกให้กับไทริสแม็กซี่ครับมีความว่องไวมากกว่า แต่ความเก๋าไปที่ไมค์คอนลี่ ส่วนชูติ้งการ์ดครับแอนแมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับจะได้ดวลกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ตำแหน่งนี้แน่นอนครับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเหนือกว่าชัดเจน โดยผู้เล่นในตำแหน่ง small forward ครับจาเดนแม็กแดเนียลส์ครับโดดเด่นเรื่องของเกมรับ จะได้ดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จครับย้ายมาจากคลิปเปอร์สครับมาอยู่กับฟิลาเดลเฟียในซีซั่นนี้ ยังไงก็ตามครับชื่อชั้นก็คงต้องไปที่พอจอร์จ ส่วน power forward ครับตัวใหม่ของมินนิโซตาอย่างจูเลียสแรนเดลครับจะได้ดวลกับคาเลบมาตินครับแน่นอนครับตำแหน่งนี้ตัวใหม่อย่างจูเลียสแรนเดลครับถือว่าเหนือกว่าเยอะ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับเป็นทางด้านรูดี้โกแบร์เหมือนเดิมครับยังคงอยู่กับมินนิโซตา ดวลกับอันเดรดรัมมอนครับก็เป็นคนที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สองคนนี้ก็ถือว่าสูสีครับแต่ยังชอบรูดี้โกแบร์มากกว่าไปดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมครับฝั่งมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเป็นจูเลียสเรนเดลครับสถานะเป็นวันต่อวันครับต้องเช็ครายชื่ออีกครั้งครับเรื่องอาการบาดเจ็บบริเวณไหล่ส่วนทางด้านโจเอลเอมบีดครับวันนี้น่าจะไม่ลงสนามอย่างแน่นอนครับยังคงต้องพักก่อนครับก่อนที่จะทำศึกใน NBA Regular Season โดยนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกจากการคาดการณ์เท่านั้นครับรายชื่อจริงต้องเช็คอีกครั้งก่อนลงสนามครึ่งชั่วโมง ฝั่งมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟประกอบไปด้วยไมค์คอนลี่แอนโทนีเอ็ดเวิร์สจาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์ ส่วน Philadelphia 76ers ประกอบไปด้วยไทริสแม็กซี่เคลลี่อูเบรจูเนียร์เทพเจ้าพอจอร์จเคเลบมาตินครับและอันเดรดรัมมอน โดยทั้งสองทีมลงเล่นศึกอุ่นเครื่องไปแล้วคนละ1เกมครับแล้วก็ทั้งสองทีมก็ชนะมาทั้งคู่ครับ จับคู่ match-up ดวลกันในวันนี้ครับน่าสนใจครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับฉายาแอนท์แมนครับจะได้ดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วครับแอนท์แมนกดไป 25.9 แต้มต่อเกม ส่วนพอจอร์จครับฤดูกาลที่แล้วตอนลงเล่นให้กับคลิปเปอร์ใน NBA Regular Season ครับมีอยู่ 22.6 แต้มต่อเกมครับฟอร์มก็ถือว่า drop ลงไปเล็กน้อยสำหรับพอจอร์จครับเนื่องจากอายุก็มากขึ้นทุกทีครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตัวผู้เล่นครับแล้วก็บาสระบบของทางด้านมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับเป็นทีมที่มีเกมรับยอดเยี่ยมครับดวลกับฟิลาเดลเฟียในวันนี้ซึ่งไม่มีโจเอลเอมบีดครับถ้าว่ากันตามฝีมือของผู้เล่น ทางด้านทิมเบอร์วูฟน่าจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับ แต่ก็ต้องดูครับว่าทางด้านโค้ชของทั้งสองทีมจะส่งผู้เล่นชุด 2 ชุด 3 ลงมาขนาดไหนครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ขอยืนฝั่งมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟชนะเกิน 3 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ